ไปเอนะ ไปบีดีกว่า
โอ้เน็ตเน็ตเน็ตแม่ง
กูไม่อยากไปกับเอ็มกู
ดูดู
L สาม
ไม่อยากไปกับ
V สาม A สาม V สาม
โอ้เน็ต
แคนพี่บุ๊กอะเจอแคนผมได้นะ
ฮ่าฮ่า ปากไม่อย่าปากนะ
<laughs>
ดูหน่อย
ได้หมดอะ ตัวตัวนอกเกมก็ได้
ใช่เอ็มมีไหมใช่เอ็มมีไหมดูหน่อยจะได้ปลา
ในเกมไม่สู้เว้ยแต่ข้างนอกอาจจะสู้เว้ย
พี่แม็กทางพี่แม็กมาไหม ทางที่พี่แม็กมาไหม โอ้
มันดัก
กลับมากลับมา
นี่อย่าผมบุกเองพี่รออยู่ตรงนั้นแหละ
อือหืออือหือมึงตายนะกูจะหัวเราะฮะ
สองตัว
แค่นี้เหรอ น้ำตายแค่นี้เหรอ
ไม่ตรงนู้นข้างบนข้างบนอยู่บัส
อ๋อ
ดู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 
เฮ้ย
เอาข้างๆอู้เหม่งกูซาฆ่าได้แล้ว
กูไม่ทันเห็น
ได้มันเข้า
เหลือมึงคนเดียวแล้วต่อ โอ้โห ไม่น่าวางหรอก
ไปไหม ไปดูแท่งหน่อยแท่งมีไหม แท่งนี้อ่ะ พี่ดูหน่อยพี่บุ๊ก เปล่า
มา
มีไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีหรอกไม่งั้นมันจะเดินไปขนาดนั้นเลย ออกมาเลยต้อง
ออกมาเลยออกมาเลย
เดี๋ยวไปยาวพี่แม็กก่อน
โอ้โห
ตัวพี่อย่าเข้าเลย ดูเทนซี เดี๋ยวตอนดักยาวเองพี่
อยู่ด้านหลังด้วย
โอ้โห
พี่ตรงนั้นแหละพี่ตรงนั้นแหละยิงเลยทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ทีมมันอะที่หนึ่งอะเจ็บหนัก กูยิงมันเหลือเปอร์เดียวเลยเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปมากไป
เอาลงเนี่ยมันได้มัน
ทีมเราแม่งก็ไม่มีตัวเติมเลยเฮีย
เออ
เวทมาด้วยกันแม่งทิ้งอยู่คนเดียว
มีกูตัวเดียวอะ เลือดร้อย
เฮ้ย
เอาแค่นี้เอาเอาตองระเบิดปาแทนแล้ว
ระวัง
ไม่มีอะแท่น
เอาได้หนึ่งตัวครับโอ้โห
มี
หนึ่งดอกเป็นโง่อะ
เดี๋ยวแม่งก็ร้องอย่างนี้อ่ะ
ส่วนบีก็ได้เนี่ย
เอ้าข้าง
เฮ้ยระวัง โอ้โห
โห
เฮ้ย ได้ไงวะ
Bomb has been planted.
ลูกสองแม่งไม่ตอบมันสักนัดเลยไงวะเมื่อกี้
แยกแยกกันอยู่
สุดสี่เว้ยสุดสี่เว้ย ไปไปไป เอไม่ได้กูวางบีเลยนะ
เอ้าแคนมันหายไปไหนตัว
หนึ่งดอก
ไม่รู้มัน
กาก แค่นี้พี่ตังดูดิดูกันดูกัน
ไม่มีไม่มี
มา
ไปเราอ่ะพี่บุ๊ก
ไปดิ
ห้าสิบบาทใบหนึ่ง
ถ้าเปลี่ยนตอนนี้มันก็แค่บัตรห้าสิบแต่เหลือแคสอยู่
ตามมาจะตามมา
พันหนึ่งมั้ง
ไปดิไปดิไปดิวิ่งไปเลย
เฮียตามมา
เอ้ยสี่พันเก้าเลย
สี่พันแปด
ลดเลย
เออมันลดราคาแล้ว
ไปวางไปวางเลยไปวางเลยพี่ดักให้
รอนะ
เดี๋ยวได้บางได้บางได้บาง
ตาย
เฮียเหลือยี่สิบเองว่ะ
ลงไปวางเลย
โอ้โดนระเบิดกูเว้ย
Bomb has been planted.
อยู่ในช่องนั่นแหละโดนระเบิดอยู่
ระวังมันไปหน้าเอแล้ว
ไอ้บังแม็กโดน
แตก
เย้
นี่
ต้องอย่างนี้
เอ้ยเล่นดีๆก็เป็นกันนี่หว่า
คือสีโคตรเลย
ก็ก็บอกเออให้มันมีตัวทรงตัวซ้อน
กี่เปอร์เนี่ย
มาแนวเก้าเป็นเลยวะ
โอ้
กูว่าเดี๋ยวกูว่ามามาดักบีกันแล้วเนี่ย
หนีแล้วหนีแล้วเออ ไปไปบีให้หมดเลย
ไม่มันมาดักบีแล้วมึงไปส่วนเอมั่งไม่ดีเหรอ
อุ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาไปเลยอย่าอย่ามา
อย่ามาเลย
อย่ามาอย่ามาหนีหนี
ออกมาออกมาออกมา ถ้าบอกไอ้อันนั้นเข้ามาในทอล์กได้น่าจะดีอะ
บอกมันดิพิมพ์ในแคนอ่ะ
เฮ้ยใครโดนอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนบอกด้วย เฮ้ยทางนี้
Headshot.
ไปดิไปดิระเบิดไปแล้ว มันยืนเฮ้ย
ไอสัตว์บุ๊กมึงไปต่อดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม่มีใครช่วยกูอ่ะ มึงดูดิ
กูยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากันสามคนไปกูคนเดียว
โอ้โหพี่ตัง เจ็บหนัก
พี่เพิ่งใส่แม็ก หนีก่อนไอ้เหี้ยเหลือยี่สิบเปอร์เอง
แหม่กูสายกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครเติมกู
ระวังข้างระวังข้าง วางวาง
วางเลยวางเลย ทีมมาคนเดียวเองวางไปเลย
ทำงานนี้
วางเอนู่น
ตัวเดียววางข้าวดีกว่า
หยามหน่อย
วางวางวาง
นั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยสวยสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่บุ๊กพี่บุ๊ก
ฮะ
พิมพ์พิมพ์ไอดีไอดีท็อกให้สองเอ็กหน่อย
โอ้ยาวจัง
ชื่อไอดีท็อกอะ
แป๊บนึงดิ
ให้มันให้มันเข้ามาหน่อย
เฮ้ยแม่งเยอะว่ะ
บุ๊ก
บอกพาร์ทด้วย พาร์ทพาร์ทพาร์ท
ไม่ไม่เอากันเลยได้ครับเอาเข้า เฮ้ยแล้วไปเอกันหมดเลยไง
โอ้ไม่ได้วะ ไม่ได้เหมือนไอ้ตองกว้างเลย
ไปดูแท่งหน่อยดิ
ไอ้ตองกว้างแม่งกูเห็นแม่งได้เอาได้เอา ไปบีต่อบีต่อเลยบีเลยบีเลย
เฮ้ยระเบิดกดใครวะ
ไหน
อ้าวเกือบตาย
เกือบครับเมื่อกี้
เฮ้ยสวน
ไอ้เหี้ยกูเหลือเปอร์เดียว
ใครวางตองวะโอ้ภูมือเลย
อ้าว นี่กูเหลือเปอร์เดียว
กูเหลือหกเนี่ยเอ้ยเหลือสิบสองเนี่ย
ใครมาอีกอ่ะ
โอ้โห
พี่บุ๊กจะจบยัง
ไม่น่าแลกเลยกู เอาเอาเอา
เอ้า what the fuck
คุณทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเข้าท็อป
เข้าท้องมั้ง บอกให้มันมาเล่นก่อนบอกให้มันเล่นก่อน
พี่แม็กพี่แม็ก กด เอฟ สี่ คุยเอา
คุยในแคนเอาอย่าไปคุยอย่างนั้น
มันรู้
เดี๋ยวสองตัวนะมันฆ่าให้เราได้ไหมวะ
เลือดเรายี่สิบหกเหมือนกันเลย ย่องย่อง
เนี่ยมันอยู่เนี่ยที่โดนกูโดนยิงอ่ะ
ยองวะ
หลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวพลาด นั่นไงกูบอกแล้วพลาด
เอ้า ไม่น่าโดดตามอ่ะ
ก็มึงรีบคุย
มาต่อ
เข้าไม่ได้อ่ะ
ที่กอไก่มานี่
ไปเปิดไปเปิดห้องไว้ก่อนบุ๊กไปเปิดเอการีน่าไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องคุมนี้ให้
พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่เรียก
เฮ้ยเฮ้ยบอกบอกมันเข้ามาเลยบอกมันเข้าแล้วกูเปิดแล้ว
พี่ชื่ออะไร
พี่บุ๊กจบยัง
บอกมันเข้ามาดิเร็วๆกูเปิดแล้วเร็ว
บอกแล้วบอกแล้ว
จบยัง
ใกล้แล้วจ้ะที่รัก
ใครไม่ดัง
พี่บุ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยบอกบอก
ไม่รู้
เอ เอ็ม เอ กับบุกไปเลย
พี่บุ๊ก
เข้าบอกไม่อนุญาต
ถอยมาดิ อืม
เปิดแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วแล้วเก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 
ถ้าใคร
เข้ามาแล้วเนี่ย เฮ้ยยาวยาวอ่ะยาวไม่มีใครเฝ้าอ่ะตายคนนึงอ่ะ
ไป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 
พี่บุ๊ก
อะไร
จะจบยัง
มันอยู่ยาวอ่ะภูมิ
เหลือ เหลือเหลือกี่วิน
จบแล้วเล่นด้วยนะ
ลงลงลงประมาณนี้เดี๋ยวพี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เราเล่นกี่วินวะ
ห้า
ห้าเหลืออีกสอง
พี่ตังดูให้ด้วย
แม่งจะมาตายอยู่ที่
เฮ้ยอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละเห็นหัว
หัวหัวอู้หัวแตกให้กูเลย
<laughs> ไปไป
เหลือมึงคนเดียวตอง
เอาสไนมาเล่นผิดคนนะครับ
เอามาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยระเบิดกด
<laughs> โดนมีดเลยเป็นไงมึง สมควร
น่าอนาถอีกละ
เด็ดเด็ด
ดีๆที่เอาลูกซองอะไรอย่างเงี้ยมาก็ได้เอาทนายมาทำไม โจรนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ตำรวจ
เอาลูกซองมาไว้บุกคนสองคนก็ดีนะเว้ย
ไปไปไป
ไม่มี
บุกบีดิ
แค่ไม่มี
แท่นไม่มีว่ะแท่นเอไม่มีอ่ะ
ระวังระเบิดกดอ่ะข้างข้างใต้ตีนเนี่ยระวัง
บีไปดิ
ไปเลยไม่มีหรอก
บูมไปบูมไปบูมไปพี่อยู่หลัง เก็บเสียงหน่อย
ไอ้ตังไอ้ตังระวัง โอ้ระเบิดระเบิด
เข้ามาเลยพี่ตัง
เหลือสิบเอง
วางเอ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 วางเลยวางเลย
ไปไปไป ดี
โอ้โหเหี้ยแม่ง
อยู่
ใครเดินตามหลังกูมาแล้วไม่ยิงช่วยกูเลยวะ
อ้าวดูหลังให้อยู่ เนี่ยเห็นป่ะ โอ้โห
ห้าห้าสิบใช่ไหม
กูนี่ปวดจิต
อุตส่าห์ดูให้แม่ง
เออเออเออ
เสียใจ
ก็ยังดีอ่ะกูได้ฆ่าตั้งตัวหนึ่งเมื่อกี้นะ
เอาปืนมาเปลี่ยนใหม่
ไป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 
เขาชอบให้กูไปตายก่อนเว้ย กูก็ไม่เข้าใจเขา
ตายแล้ว
ปืนจะหาย นี่ชื่ออะไรอ่ะ
ยาวมา
ท่านเอก็ไม่มีว่ะ
ยาวมา
บุกมาบีเลยบุกมาบีเลย
ข้างหลังอ่ะ
โอ้ยระเบิดมากูตกใจหมด
ระเบิดกูมึงหนีอะไรวะ
เฮ้ยมันดักบีแล้วมันดักบีแล้ว
โหเยอะเลยเยอะเลยตรงนั้นโอ้โหเยอะเลย
ดักบีแล้ว
ไม่ไหวอะ
แม่งระเบิดกดแต่ไม่โดนกู เมื่อมีบางอย่างขาดหาย
เจอเต็ม
ยิงไม่ออกอ่ะโอ้โห ไปวะ โอ้ย
เหลือใครวะ
มึงเล่นแม่งนะซองเนี่ย
เหลือ เหลือสองคนวะ โอ้โห
บุ๊กเซิร์ฟห้องอะไรห้องอะไร
เฮ้ยเซ็ง
ขอวอลแคนอยู่
ห้องอะไรพี่บุ๊ก
ยี่สิบเก้า หายกู
ห้องเต็มอ่ะ
เปิดให้มันดิ
ขอแจมขอแจม
เอาดิเอาให้มันไปดิ
ใครวะ
เฮ้ยไอ้แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรนะ โปรก็ไม่โปร อ่าเฮียไปไหนหมด